นี่ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย เทวดาเขามีปีใหม่ไหม
อ่า
อ่า อยากรู้ไหมเนี่ย
อยากรู้ครับ
เอ๊ะ ภุมมเทวา ลุกขเทวา อากาศเทวา มีปีใหม่ไหม ชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาดาวดึงยามา ดุสิตานิมานรดีประนิมิตวัสวดี หกชั้น มีปีใหม่ไหม
อ๋อ
เออ มันน่าสนนะ
อยากรู้ครับ
<laughs> มันน่าชั้นที่สุดยอดเลย <laughs> เออ นี่นี่ครูครูไม่ใหญ่ไม่ได้ว่าไปเองนะ
ครับ
ฝันในฝันไปเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
เล่าให้ฟังจำจำไว้มั่งกันแล้วกันเวลาถามมานะ
ครับ
ทีนี้มาถึงว่าชาวสวรรค์เขามีปีใหม่ไหม
ครับ
อ่า เราคงจำกันได้ ว่า วงโคจรของอายุ ของแต่ละชั้นนั้นมันไม่เท่ากัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ของมนุษย์ ก็ วงโคจรแคบหน่อย แต่ของชั้นจตุมหาราชิกาก็ กว้างขึ้นไปอีก
ครับ
ดาวดึงยามาโอ้ไปกันใหญ่เลย ยิ่งกว้างขวางใหญ่โต สวรรค์ที่ ยัง มีดาวนักษัตรมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวโคจร คือชั้นดาวดึงส์ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ย พวกนี้ก็ยังเกี่ยวข้องอยู่กับมนุษย์
อ๋อ
เพราะยังอยู่ในวงโคจรอันเดียวกัน
ครับ
แต่ตั้งแต่ชั้นยามาขึ้นไปดุสิตานิมมานรดีนั่นก็พ้นขึ้นไปแล้ว ก็พ้นขึ้นไป วิมานเขาลอยอยู่ในอากาศที่สูงสูง ขึ้นไปนู่น และยิ่งอายุยืนยืนยืนก็มากๆเลย ยามาดุสิตานิมมานรดีพระนิมิตวัสวดี เพราะฉะนั้นนี่นะ เขาไม่มีปีใหม่ เหมือนมนุษย์ มนุษย์นี่สมมุติเอา
อ๋อ
และจริงๆแล้ววันที่หนึ่งมกราคมก็เป็นปีใหม่ที่สมมุติเอาเป็น ปีใหม่สากล
ครับ
ซึ่ง เมื่อยังไม่มีวันที่หนึ่งมกราคมนั้น ปีใหม่ไทยปีใหม่จีนปีใหม่แขกไม่ตรงกันเลย
ครับ
ใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่
อ่าไม่ตรงกันเพราะนั่นก็เป็นสิ่งที่
ครับ
มนุษย์สมมุติกันขึ้นมา
ครับ
แต่ของเขามีปีใหม่ทุกวัน
อ๋อ
หมายความว่าไง หมายความว่า เมื่ออาปีใหม่ในเมืองมนุษย์เนี่ยจะเอาวันนี้ มาสนุกสนานเพลิดเพลิน
ครับ
มีการละเล่น อะไรต่างๆเยอะแยะกันไปหมด แต่ชาวสวรรค์นั่นน่ะ เป็นที่เสวยผลบุญ เพราะฉะนั้นพอขึ้นไปเกิดปั๊บ ถ้าไปเป็นเทพธิดาอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ปี
อ๋อ
ถ้าเป็นเทพบุตรก็ สิบแปดถึงยี่สิบ
ครับ
ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงจุตินิมิต หมายถึงว่าอายุยืนอย่างนี้เลย มีเกิดกับตายแต่ไม่มีแก่
อ๋อ
แก่กับเจ็บไม่มี
ครับ
เกิดตาย มนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย
เจ็บตา
ชาวสวรรค์ก็ เกิดตาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความแก่ก็ไม่มีเนี่ย สิบหกถึงสิบแปด ก็ ยาวไปเลย สามสิบหก ล้านปีบนชั้นดาวดึงส์เนี่ย
ครับ
เป็นไง
อ๋อ
สามสิบหก ล้านปีในเมืองมนุษย์ ถ้าเทพบุตรก็ สิบแปดถึงยี่สิบ ยาวไปเลย เพราะฉะนั้นนี่อาชีพที่จะไปดึงนี่ตัดนี่อะไรไม่มีนะ ทำอะไรต่างๆบนใบหน้า ไม่มี
อ๋อ
บนศีรษะตะลุยเกศาก็ไม่มี นวดหน้าแบบระบบสลาตันก็ไม่มี เออ หรือจะดึงอะไร สิ่งสกปรกในระดับล้ำลึกก็ไม่มี อะไรประเภทอย่างนี้นะ
ครับ
ของเขาอย่างนั้นตลอดเลย พอขึ้นไปบนนั้นก็เสวยสุขอย่างเดียวนั่นแหละ
ครับ
ของเขา มันสนุกกันตั้งแต่ พอรายงานตัวเสร็จก็ลุยกันเลย
โอ้
สนุกสนานเพลิดเพลินมีการสังสรรค์มีการละเล่น มีเที่ยว ตามชมสวนตามอะไรต่างๆ กันอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเลย
อ๋อ
จนกระทั่งลืมวันลืมคืนลืมเดือนลืมปี
ครับ
ลืมไปเลย มารู้ตัวอีกทีตอนจุตินิมิตเกิด
ครับ
ตั้งแต่ รัศมี
หมอ
หมอง
ครับ
เครื่องประดับหมองเหงื่อออกจากรักแร้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
น่าจะไปรู้สึกตัวตรงนั้น เทวดาก็มี ประมาทในชีวิตและผู้ที่ไม่ประมาทในชีวิต
ครับ
พวกประมาทในชีวิตพอขึ้นไปแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลินเพราะมันน่าสนุกคิดดู นอนก็ไม่ต้องนอนนอกจากนอนเล่น เมื่อยก็ไม่ค่อยเมื่อย
ครับ
แก่ก็ไม่แก่เจ็บก็ไม่เจ็บ
ครับ
มีเครื่องสนุกสนานเพลิดเพลินกัน ตลอดเวลาเลยเนี่ยเห็นแต่ของสวยๆงามๆ เสียงเพราะๆเพราะหงุดหงิดหรือโกรธไม่ได้
ครับ
โกรธเป็นล่วง
ครับ
ตกสวรรค์ลงมา เพราะฉะนั้นจะมีแต่สิ่งที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจ สิ่งที่ตาได้เห็นก็เห็นของสวยๆงามๆ หูก็ได้ยินแต่เสียงที่ไพเราะ จมูกก็ได้แต่กลิ่นหอมๆ ลิ้นก็ได้รับอาหารทิพย์สุทธาโภช
ครับ
อร่อย กายก็ได้รับสัมผัสที่นุ่มนวล ใจก็สดชื่น ไม่มีเศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้ม ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะประมาท จะสนุกสนานเพลิดเพลินกันไปยาวนาน พอจุตินิมิตเกิดขึ้นไปจะต้องตายจากเทวดาแล้ว ตอนนั้นแหละ ถึงจะสลดใจ
ครับ
เนี่ยถึงจะสลดใจ เหมือนพระอินทร์เห็นไหม
ครับ
องค์ปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
สลดใจมาฟังธรรมแวบเดียวเอาไปแล้ว พระเจ้าท่านแสดงธรรมอยู่ ที่พระเชตวันน่ะ พระอินทร์ลงมาแวบเดียวเอาขึ้นไปแล้ว พระโมคคัลลานะเห็นด้วยทิพยจักขุ เห็นไอ้เห็นด้วยธรรมจักขุ เอ๊ะ ท้าวสักกะนี่ยังไงนะ ฟังธรรมนิดเดียวขึ้นไปแล้ว มันน่าจะอยู่ฟังให้จบ
ครับ
มักจะอ้างว่ามีภารกิจเยอะไม่ค่อยว่าง
ครับ
เหมือนมนุษย์เลย
ครับ
ไม่ว่างไม่พร้อมอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ต้องให้ว่างซะก่อน มามีโอกาสว่างแล้วมีความพร้อมตอนจุตินิมิตเกิดขึ้นแล้วกับพระอินทร์
ครับ
นะถึงจะลงมา เลยขอร้องให้ปัญจสิกขาเทวบุตรมาดีดพิณ
ครับ
ที่ถ้ำอะไรนะจ๊ะ จำได้ไหมที่พระเจ้าท่าน จำได้ไหมจ๊ะ
ถ้ำอินทสารครับ
อาถ้ำอินทสารเนี่ย โน่นไม่กล้ามาต้องส่งทูตมาส่งท่านปัญจสิกขาเทวบุตร
ครับ
มาดีดพิณพระพุทธเจ้าท่านกำลัง เข้าสมาบัติโลกุตระสมาบัติอยู่ นั่นอาจจะไปได้คิดตอนนั้นแหละ ตอนจุตินิมิตเกิดขึ้นกับพระอินทร์ แต่พระอินทร์เป็นผู้ปกครองเทวดาพอเกิดนิดหนึ่งรีบลงมา โดยที่เทวดาหรือผู้ใกล้ชิดยังสังเกตไม่เห็น
ครับ
เพราะฉะนั้น บนสวรรค์มีแต่ความเพลิดเพลินแต่ก็มีเทวดา บางหมู่บางเหล่าบางกลุ่ม ที่ไม่ประมาทในชีวิต
ครับ
จะพยายามเจริญภาวนา และก็คอยอนุโมทนาบุญ กับมนุษย์ที่เขากำลัง สร้างบารมีทำความดีอยู่
ครับ
ที่จะเริ่มภาวนาก็หวังว่า ใจจะละเอียดได้เข้าถึงธรรมที่ ที่สูงขึ้นไป จะได้แวบจากภพนี้ไปอีกภพหนึ่ง นั่นเขาจะไปกันอย่างนั้นนะผู้ที่ไม่ประมาท
ครับ
เหมือนมนุษย์อย่างนี้แหละก็มีทั้งประมาทและก็มีทั้งไม่ประมาท เพราะฉะนั้นลูกพระราชควรจะประมาทหรือไม่ประมาทจ๊ะ
ไม่ประมาทครับ
นี่อาจารย์อย่าประมาทนะลูกนะ เรามีเวลาจำกัดเหลือเกิน จำกัดนิดเดียวเท่านั้น เทวดาก็มีประมาทและก็ไม่ประมาท ถ้าเราประมาท เวลาขึ้นไปบนโน้นนะจำไว้อีกข้อนะลูกนะจำไม่ได้จดเอาไว้
ครับ
ถ้าจำไว้ดีก็จดถ้าจำไม่หมดก็จดเอาไว้ นะ
ครับ
แปลกเขาไม่มีอาวุโสพันเตอะไรหรอกนะ
อ๋อ
เหมือนเมืองมนุษย์
ครับ
ในเมืองมนุษย์ใครอยู่นาน
ครับ
ผู้น้อยก็จะต้องไปกราบไหว้
ครับ
ผู้ที่ มีอายุอยู่ในโลกยาวนาน เป็นปู่ย่าตายาย อายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบปี บนสวรรค์รู้ไหม เขาเอาอะไรเป็นเกณฑ์ ในการเคารพนับถือกัน เขาเอาบุญเป็นเกณฑ์
อ๋อ
ดูตรงไหนดูตรงรัศมี
ครับ
สมมติเทวดาอยู่บนสวรรค์มาได้ สามบนชั้นดาวดึงส์สามสิบล้านปี
ครับ
มีรัศมีระดับหนึ่งแต่อยู่มานาน
ครับ
มีเทวดาองค์ใหม่ สั่งสมบารมีในเมืองมนุษย์มาก จุติบนชั้นดาวดึงส์ ในวันนั้น
ครับ
รัศมีมากกว่า สามสิบล้านปีนี่ต้องมาประคองอัญชลี
อ๋อ
ผู้เกิดใหม่
ครับ
ที่มีบุญไม่รัศมีมากกว่า
ครับ
เข้าไปในเทวสมาคมนู่น ถอยมาให้โอกาสผู้มีบุญใหม่ ไปอยู่ข้างหน้า
ครับ
ถอยแล้วต้องประคองอัญชลีจำก็ได้แล้วลืมไปหมดแล้ว
จำได
เออ้
ครับ
นั่น ถ้าลูกพระราชประมาทส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งไม่ประมาท
ครับ
เวลาเราขึ้นไปบนโน้นแม้ไปอยู่ใกล้กับวงบุญวิเศษ
ครับ
ผู้ที่ไม่ประมาทมีบารมีมากอยู่ข้างหน้า
อืม
ผู้ประมาทมีบารมีน้อยถอยมานะลูกนะ
อ๋อ
เราจะไปพร้อมหน้า หรือเราจะไปแบบน้อยหน้า หรือมีฮะ
พร้อมหน้าครับ
มีล้ำหน้ามีน้อยหน้าหรือจะพร้อมหน้ากัน
พร้อมหน้าครับ
ถ้าจะพร้อมหน้านี่เห็นไหม ต้องไม่ประมาทในชีวิตในการสร้างบารมี ต้องใช้โอกาสให้เป็นโอกาส
โอกาสครับ
อย่าเอาโอกาสให้เป็นวิกฤต กรดนี่มีจำกัดนะลูกนะ
ครับ
หลวงพ่อละอธิษฐานเอาไว้ ใครมีบุญให้ได้มาอยู่ในกรดที่หลวงพ่อจัดเอาไว้
สาธุ
ได้ได้มานอนในกรด
ครับ
นี่จัดเอาไว้นี่กำลังดูออกผู้มีบุญมีแค่นี้นี่ เราก็จะจัดแค่นี้ที่เหลือแล้วก็จะเก็บกรด
อืม
ในกรดนี่เตรียมจะเก็บแล้วเนี่ย
ครับ
วันพรุ่งนี้อาจจะ ค่อยๆทยอยเก็บ เพราะว่าผู้มีบุญลูกพระราชมีเพียงแค่นี้เราก็แค่นี้ เอาก็เอาแค่นี้หอบขึ้นไปอยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
ดังนั้นนั่นก็ให้มาเป็นภูมิเทวา ฮะ ดีไม่ดี ฮะ
ไม่ดีครับ
เอ้าทางนี้ก็บอกดี
ให้มาอีกครับจะมาอีกครับ
อะ
ยังมาอีกครับ
มาอีกจริงหรือเปล่า
จริงครับ
อาจจะไปคิดแทนเขานะ เรื่องหัวใจดวงเดียวก็รู้ใจกัน ว่าลูกพระราชต้องหัวใจดวงเดียวกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อ๋อ
ครับ
แล้วตกลงจะมาหรือไม่มา
มาครับ
เอาไม่มาจะได้เก็บกรด อธิษฐานเอาไว้
ครับ
เทวดาก็โอ้ยเยอะแยะ กำลังจะชื่นชม ชื่นชมอนุโมทนา นี่นะ
ครับ
นี่นี่เตรียมเอาไว้ให้นะจะบอกให้ เฉพาะผู้มีบุญนะ
ครับ
ธุดงค์ไฮโซ นะ super high class
ซูเปอร์ไอครับ
พระราชจัดให้
พระราชจัดให้ครับ
นี่นะ นี่เตรียมเอาไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นใครไม่ใช้บริการจะ เก็บไปเลย ให้เหลือๆแค่นั้น แล้วเราก็จะได้ถ่ายภาพผู้เฉพาะผู้มีบุญ
ครับ
หืม ไม่งั้นเดี๋ยวก็ ตีกินมา จะมากลั่นแผ่นดิน มาวันที่สามสิบเอ็ด โอ้ใจยังไม่ทันใสอะไรจะไปเอาบารมีที่ไหนไปกลั่น
ครับ
หืม อย่างนี้สิเตรียมตัวมา
ครับ
เพื่อจะสร้างความใส เอาบุญเต็มที่เลย ถึงวันนั้นใจจะได้ใสๆอยากได้บุญใหญ่กันหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ ยากครับ
อยากได้บุญใหญ่กันหรือเปล่าจ๊ะ
ยากครับ
อยากได้บุญใหญ่กันหรือเปล่าจ๊ะ
ยากครับ
นี่ต้องให้ให้ครบตติยะนะ นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ใครไม่มาเก็บนะจะบอกให้ เอาเท่าที่ได้แหละ
ครับ
จัดเอาไว้เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบไปบอกกันนะเดี๋ยวคืนนี้บอกกันซะ งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเถอะ จะให้เหลือไว้นิดเดียว
ครับ
จะเหลือไว้ให้เฉพาะ ผู้ที่ ใช้โอกาสให้เป็นโอกาส
ครับ
ในการสร้างบารมีนะจ๊ะจำได้ไหมเวลาขึ้นไปบน สวรรค์แล้วเนี่ย เขาวัดกันด้วยบุญ
ครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
อายุมากอายุน้อยอยู่กันมายาวนานกี่ล้านปีก็แล้วแต่ ยิ่งอยู่ไปนานๆเนี่ยนะใช้บุญเก่าไปเนี่ยโอ้ มันลดลงไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ของเราขึ้นไปใหม่กำลังสดๆซิงๆนี่ และทำบุญนี่นะคัดเอาเนื้อบุญเน็ตๆเลย ที่เป็นซุปเปอร์บุญทั้งนั้นนะเอามาให้ เพราะจะหอบเอาไปสู่ที่สุดแห่งธรรมด้วยกันนะ
สา
นะ
ธุ
คัดจัดสรรให้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นมาเอาบุญกันนะ ผู้ที่ เอาโอกาสเป็นวิกฤตเนี่ยคิดให้ดีนะลูกนะ ยกเว้นว่าอยากมาแล้วมาไม่ได้จริงๆ
ครับ
โอ้ มันติดจริงๆ ต้องมีเหตุผลนั้นสมควรนะนะ <laughs> แล้วก็เราตั้งใจที่จะมาอะไรล่ะติวเข้ม
ครับ
ติวเข้มเพื่อที่ เราจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย เมื่อเราเข้าถึงแล้วเนี่ยการทำบุญด้วยธรรมกายเนี่ย มันได้อานิสงส์มากกว่าทำบุญด้วยกายมนุษย์
ครับ
มากเยอะแยะทีเดียวแหละ เพราะนั้นหลวงพ่อถึงอยากให้ได้ ได้แล้วเวลาเราสั่งสมบุญเนี่ยมันจะได้เยอะๆเวลา ไปเกิดอยู่ในสุคติโลกสวรรค์ก็จะได้เป็นผู้ มีบุญมาก
ครับ
นอกจากนั้นก็เพื่อต้องการได้ศึกษาวิชาธรรมกาย
ครับ
เราจะได้ไปรู้เรื่องความจริงของชีวิตของเรา จากของตัวเรานี่แหละมันจะได้เปิดเผยขึ้น เพราะว่าดวงตามนุษย์ที่พรหมรูปผม ไม่สามารถที่จะไปศึกษาค้นหาความจริงของชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ มันได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่พระธรรมกายนี้ ไปอย่างไม่มีขอบเขตเลย ออกสู่ทะเลแห่งความรู้อันบริสุทธิ์ที่ไม่มีขอบเขต
ครับ
มีแต่พระธรรมกายเท่านั้น เพราะฉะนั้นหลวงพ่ออยากให้ นักเรียนอนุบาลฝันในฝัน วิทยาและลูกพระราชได้เข้าถึงพระธรรมกาย
ครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
อยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
อยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
จริงแค่ไหน
แค่ชีวิตสิ